โย
ทำไมอ่ะ
ทำไมเลยล่ะฮะ
ทำไม
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาอะไรแล้วหนูอ่ะ
เราก็มีบ้านใหม่แล้วนี่
เอ้าไม่เกี่ยวกันดิแล้วหนูอ่ะ ไหนว่าพี่จะดูแลพวกหนูไง
อยู่ได้อยู่แล้ว อยู่ได้อยู่แล้วชิล
อะไรอ่ะ ยูไอก็ไม่อยู่แล้ว ยีก็ทิ้งหนูไปอีก
เศร้าไหมไม่ต้องเศร้าหรอก
ไม่เท่าได้ไงอ่ะ
แต่เราอยู่กันมากี่ปีนะสามหรือสี่ สาม
สี่
สองสี่เลยเหรอถึงหรือ
ถึงดิ
สามพอ
<laughs> สี่
มันหมดความท้าทายแล้วอะ งงไหม
โอ้ <laughs> ทิ้งทำไม
มันแบบมันหมดแล้วอะ
ทิ้งทำไม ถาม ถามพี่อยู่อ่ะพี่ทิ้งหนูทำไม
มีคนทิ้งก่อนอะดิ
หนูก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะเอาจริงๆแล้วอะนะ
ก็ไว้เจอกัน ข้างนอก
หนู ในนี้ก็ไม่เจอกันแล้วดิ
ไม่ได้เจอแล้ว หมดแล้ว
ทำไมถึงทิ้ง
เหลือไว้แค่ชื่อพอ
ทำไมถึงทิ้งกัน ทำไม
แล้วเป็นไงบ้างอีกกี่เดือนกี่วันถึงจะได้ปลด
บอก ไม่รู้อีก8 วันมั้ง
อ๋อ
อืม
ต้องไปเต็มที่ข้างนอกแล้วไงก็เลยไม่มีเวลาเล่นละตั้งแต่สงกรานต์เนี่ยไม่ได้เข้ามาเลยรู้ปะ
อืมเข้าใจถ้าเป็นงี้ก็เข้าใจก็ได้ อะไรอะ
อืม
ตาเวทมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่หรือเปล่ามันอยู่ที่คนหรือเปล่า อืมก็เคยบอกกันอยู่ไม่ใช่ไง
จริงๆอยากให้มันหายไปพร้อมนี่นะซาเวตอะ
เอาไหมล่ะให้มันหายไปพร้อมกับพี่ไหมล่ะ
มันต้องหายอยู่แล้ว ยังไม่ได้โทรหาเลย
มีเบอร์พี่ออกไหมหนูไม่มีเบอร์ใครแล้วเนี่ย
เบอร์นี่เหรอแป๊บนึงนะ
ก็ไหนละ จบแก๊งไปเลยจบจบ
01596
ศูนย์เลยนะ
01596
มีแค่หกตัวเหรอห้าตัวเหรอ
อ่ะ มันกี่ตัววะ
01596หายไปตัวหนึ่งอะ
เนี่ยถามไอ้คีเนี่ย
นี่ไงพี่คี
ไม่นี่
อืมไม่รู้ <laughs> พูดไม่ออก
ตายไง พี่ตายด้วยพี่ตายด้วย
<laughs> หนูไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไอออกด้วยสองคน
แล้ว พี่ไม่รู้พี่เอ็กไม่รู้พี่เอ็กไม่รู้หรอว่า
มึงจะตาย มึงจะตายได้ไงกูไม่ได้สัญญากับพวกมึง
เฮียเฮียผมไปเถอะผมไม่ไหวแล้วเฮียผมอยากไปทำร้านผมขอร้องเลยเฮียแม่งเฮียพวกเฮียนี่ก็ไม่ให้ผมไปทีเฮียจริงๆที่
ปัญญาอ่อน
พี่เอ็กพี่เอ็กไม่รู้หรอว่าพวกหนูสามคนเขามีสัญญาอะไรกันไว้อะพี่ไม่รู้หรอ
ผมสาบานเลยเฮีย
หนูพี่ออกพี่มาร์ทอะพี่ไม่รู้หรอ
จริงๆผมตายเถอะเฮียผมไม่อยากอยู่แล้วอันนี้เรื่องจริงเลย
มันเคยมีคำสัญญาของพี่ออกหนูก็พี่มาร์ทว่าอะไรรู้ไหมพี่คี
อะไรนะเฮีย
เอ้ย <laughs> พี่อะไร มันมี
อ้าว
มันเคยมีคำสัญญา
อะไรไม่
<laughs> มันเคยมีคำสัญญาไว้พี่อะไร
สัญญาว่าอะไร
หนูกับพี่มาร์ทแล้วก็พี่ออกอะเคยมีสัญญาว่าถ้าวันหนึ่งที่เฮียจบโลแล้วนี่ก็ไปพร้อมกันหมดเลย
สัญญาว่า เอาดี
ใช่ใช่เคยสัญญากันไว้แล้วสามคนอะ
แต่มันต้องทำกับพระเจ้าอันเนี้ย ไม่งั้นจบเราไม่ได้
เดี๋ยว
เฮียผมไม่อยากอยู่แล้วอะ
ได้ดิไปเอาจบแก๊งไปเลย
เฮียจำได้ไหมเมื่อก่อนอะ เมื่อ3 ปีที่แล้วอะถ้าผมไม่ไปของานเฮียทำวันนั้นอะผมก็ไม่อยู่ตรงนี้หรอกเฮียตอนนี้ผมไม่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว อันนี้เรื่องจริง
กูอยากให้มันหายไปพร้อมกูอะทำไงได้วะเนี่ยซาเวตอะ
อันนี้ผม
ทำไงได้บ้างอะ
ก็ขอคุยสิ
โทรหาตีกัน
ถ้าผมไปหน้าบ้านนะ ถ้าผมไปหน้าบ้านเขาปะล่ะ อยากให้เป็นของขวัญนะ สิ่งสุดท้ายของเอ็กซ์ซาเวต
จบ
มึงไม่เห็นดีเขาทำบ่ไอ้สัตว์
แก๊งไปพร้อมกับพีเอ็กเลย จริงๆแล้วแก๊งซาเวจมันก็อยู่กับที่พี่นั่นแหละ
ไม่รับสาย อันนี้คือกูไปได้เลยปะเนี่ยหรือไงเนี่ย
ต้องรอ
ไม่รับอีก
เกณฑ์อยากตายไหมน้อง
ยังไม่ใช่ตอนนี้พี่ไว้ก่อน
จริงเขาเดินอีกสักพัก
ผมขอบ้าก่อนได้ไหมก่อนผมตายนะไอ้เหี้ยผมยังไม่ได้บ้าเลย
อ่าขอ บ้ากันนะ กูบ้ามาพอแล้วป่ะบ้าจนเหนื่อยแล้วตอนนี้
เออดี โอ้ หมดไปเลยไปแยกย้ายนอน
เล่นให้สนุกอยู่ก็เล่นให้สนุกไอ้เหี้ยอย่าไปซีเรียส
มาเพราะไข่
โอ้มันก็ไม่ไหวแล้วปะมันก็ <laughs> อยู่มาตั้งนานแล้วมันก็ ตอนพอได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบสนุกกว่ากันเยอะเลยอะงงปะ
จริงเฮียจริงผมไม่งงผมเข้าใจเฮียมากๆเลยตอนเนี้ยเรื่องเนี้ย
ขอบคุณ
พอได้ออกไปใช้เนี่ยตั้งแต่สงกรานต์อยู่กับเพื่อน ไปทำนู่นทำนี่หลายอย่าง แล้วพอจะกลับมาเล่นแล้วมันแบบเชี่ยข้างนอกมันแบบมันดีอยู่แล้วอะก็เลยแบบ อยู่ข้างนอกดีกว่า
เฮียผมไปไหนไม่ได้เลยนะเฮียรู้ปะ ผมจะแม้จะออกไปกินข้าวผมยังไปเมื่อกี้ผมอยากไปกินข้าวนอกผมยังไปไม่ได้เลย ต้องสั่งมากินที่บ้านน่ะ อิจฉาเฮียวะ จะได้ไปโบยบินแล้วโบยบินของจริงด้วยรอบเนี้ย
ของจริงเลยบอกเลยรอบเนี้ย
โบยบินแบบไม่มีวันกลับมา ผมก็อยากไปโบยบินว่ะเฮีย ผมไม่เสียดายเลยของในตัว
มีหลายอย่างมากเลยนะที่กูเจอข้างนอกทำให้กูแบบคิดได้
ก็ดีแล้ว ถ้าข้างนอกมัน
ทำไม
มีความสุขก็ดีแล้ว
ทำไมก็โตได้แล้ว
ก็โตแล้ว ไม่รู้ดิ
ต้องมีดีโหให้มีความสุขเหมือนอยู่ทรมานมาต้อง7 เดือน8 เดือนโคตรทรมาน ไม่ได้หมายถึงว่าในนี้แบบทรมานนะแบบข้างนอกมันทรมาน เออแต่มรดกยังไม่ได้ให้ใครเลยนะ มีปืนบวกสี่กับสวิตเบดอะเอาไหม
ให้ใครอ่ะ
ให้ใหม่อะ
อ๋อ ให้ไหมล่ะถ้าให้ก็เก็บ
ให้ไงยังไม่รู้เลยว่าวิธีทำทำไง
พี่คีไปจับพี่เอกเส้นมรดกพี่ไม่รู้
อะ
จับพี่เอกเส้นมรดกพี่
ไม่เดืออะไรวะพี่ก็ไปเหมือนกันนะ
โอ้ แต่ว่ามันมีแต่คนทิ้งไปวะผมไม่เข้าใจเลย
ไปแล้วแก่แล้วมี 30 แล้ว
ไม่เหลือไม่เหลือมันเหมือนไม่เหลือใครเลยพอคนรู้จักมันค่อยๆเริ่มตายตายกันไปเรื่อย
แก่จะลงลง
ใคร
ๆแม่ง
กันอยู่แล้วตอนเนี้ย
ลงกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย ไม่ตายก็หายสาบสูญอะ
ไปหมดเลยเมสรู้ไหมเนี่ยไปทุกคนเลย
เอาดี
ไอ้ทั้งอีดิทอีดิทก็เหมือนกันอีดิทก็ไปเหมือนกันจบนะ
นะไปด้วยอะ
พี่ทางอะไปแล้วพี่ทางไปแล้ว
ไป
ไปเลย
อีดิทก็จบโลนะรู้เปล่า
มึงคิดกันดีๆนะกูยังมีอะไร
ไม่ ถ้ากูจะจบโลกูจบโลตัวเองกูไม่ให้ใครมาจบโลกูหรอก
อืม
กูขอจบได้ปะนะ
ได้ไหมอีดิทได้ไหมเฮียขอได้ไหม
ไม่ กูแทงตัวเองตาย
แทงยังไงมันจะแทงตัวเองไงวะ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูโทรเขาไม่รับวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไป
ไม่อยู่หรือเปล่า
เขาอุ้มคนอยู่ จบหรือยังอะ story อะ
ยัง
ยังเหลือเท่าไหร่
เฮียก็โทรหาพี่ใหญ่สุดสิเฮีย
สองใบพี่
เฮ้ยเฮียมันดีนะที่เราได้ไปยืนตรงนี้โดยที่เราไม่โดนล่า
แต่
ใช่ไหมกูลองโทรอีกรอบดิ
แต่ก็น่าสนใจนะถ้าจบให้แกงจบไปพร้อมกันอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่พี่ด้วย
ฮัลโหลครับ เรื่อง
เหนื่อยเปล่าๆเอาตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ผมไม่รู้จะเบ้าหรือกูไม่รู้จะขำดิ
เขาจะไม่ตกใจวะผีโทรไปหา
เอาเหมือนวิญญาณน่ะความหลอกหลอนน่ะ
เออ ช่วยด้วยเฮียต้องพูดอย่างนี้เฮียต้องแบบช่วยด้วยแบบนี้
มันมีวิญญาณอะไรมาหลอกหลอนอ่ะ <laughs>
เออมันตายแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
อ่ะ
เมื่อกี้
ไป
นี่ไง
ก็ตายมันก็
แล้ว
อันนี้
ตายไปแล้ว
นี่เรากำลังคุยกับวิญญาณอยู่ไม่รู้เหรอ
นี่กำลังมึงกับวิญญาณอยู่นะ
ไม่รู้ว่าเขาพูดว่ารอดูรอดูอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ผี เฮียขอหวยหน่อยดิ
ไปเหรอ
เฮียขอหวยหน่อย
เดี๋ยวออก 27
938
938
38
938กูซื้อสุดด้วย
ห่วย ไม่
ไม่ได้นี่กูแบบเคาะลงทั้งวันนะ
สามตัวเหรอ ตัว สองตัวดีสองตัว
สองตัวไงสองตัวก็38ไงเวน
เดี๋ยวเซ็นมรดกมาให้หนูด้วยนะหนูขอว่ามรดกอะทั้งตัวพี่อะ
ได้
ขี้เกียจดิไปเริ่มใหม่
แล้วทำไงอ่ะ สิบ13
ก็
ก็รอกว่าจะออกตู้อะ
ใช่
ออกตู้แล้วไงต่อไปหน้าเวทีเงี้ยเหรอ
หน้าเวทียื่นมรดกให้ไหม เอ้ยมันยังไม่ได้นี่หว่า
แล้วรถนี่กูจะฝาก
นี่เป็น
ให้ไอ้ กิฟได้ไงอ่ะ
ไอ้จอร์จอยู่ไหมอะจอร์จไม่อยู่ก็ฝากไว้ที่ผมก็ได้
เพื่อกูกลับมาเกิดใหม่แล้วกูจะได้ใช้รถคันนี้ หรือมันอยู่กับตัวกูอยู่เลยวะ
แซดซาเวจ
ไม่รู้ว่าเรื่องนี้
อันนี้ต้องมาถามนายกอะ
ฝากไปมรดกไปดีดูแลให้
นะแซดซาเวจ วายซาเวจอยากได้ชื่อไหน S ไหม S ซาเวจ
ไม่มีแล้วครับเลิกครับ
อ่า
เลิกครับน้อง
สุดท้ายเฮียก็ทิ้งผมไป สุดไปเฮีย
สุดท้ายอายเจ็บ
ถ้าเฮียก็ทิ้งผมไป
จริง
วันนั้นผมไปได้ดิบได้ดีข้างนอกอยู่แล้ว ไปใช้ชีวิต อยู่กับไอ้ตัวเล็กแบบมีความสุข เฮ้ยเฮียก็โดนดึงกลับมาเหมือนกันด้วยว่ะ
รออะไร
นี่ไงไอ้เมะนี่ไง กลับไหมกลับไหมกลับไหม
ก็ทำไงอะสุดท้ายมันก็คือครอบครัวอยู่ดี ก็ยัง ไม่ปล่อยมันไปไม่ได้
ของผมไม่เป็นไรหรอกเฮียผมอ่ะมีหลายชื่อปกติเขาไม่เรียกคาไลน์เขาเรียกแคร์ไลน์คอไลน์กันอยู่แหละ ผมใช้ชื่อไหนก็ได้ คอไลน์แคร์ไลน์ ขาไลน์ แต่แคร์ไลน์เรียกเยอะสุดแคร์ไลน์
แล้วไอ้เคปมันเป็นไงบ้างวะเนี่ย
ไอ้เคฟเหรอจับยาทั้งวันทั้งวันอ่ะมันเพิ่งกลับมานี่เอง
เออ เป็นประหลัดทำไมต้องจับยาว
มันไปอยู่ฝ่ายความมั่นคงแล้วไงเป็นหัวหน้าชุดฝ่ายความมั่นคงแล้ว
อ๋อ
มันบอกมันกระทืบแบบกระทืบพวกแบบไอเนี้ยกระทืบจริงเฮียป่ะมันกระทืบจริงมาเล่าให้ผมฟังอ่ะแล้วมันโหดไหมเฮียตอนเนี้ย
ก็ดี
มันวิ่งตามโจรแต่วิ่งตามกระเทยไม่ทัน
เดี๋ยวนะพี่เขาเหลือเวลาเท่าไหร่เนี่ย
11 10 นาทีละ
เฮียเอาเบอร์มาดีวิญญาณ เดี๋ยวไปรับแล้วไปส่งหน้าวีเจทีโทรศัพท์มีใช่ปะ หน้าทีซีสิต้องหน้าทีซี
เหลือเวลาคุยกับวิญญาณ 10 นาทีเออไปละ
ก็เบอร์เดิมไม่ใช่เหรอ 361 938เบอร์เดิมอยู่
ที่เปลี่ยนแท็กเป็นไดมอนเฮดใช่ป่ะมาเลยเห็นคิดรู้ไม่รู้เหมือนกัน เห็นได้ไงกูยังไม่รู้เขาลืมเอาดึงชื่อกูออกหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย ยูเมะจบโลเขากับยูโมะ หนูเนี่ยจบโลไปเป็นยูโมะปะ
เนี่ย ขอบีบน้ำตาก่อนได้ปะ
บีบเลยพี่เอา
อีกสักครู่
ไอ้เหี้ย
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ตอนแรกก็ใจหายสักพักเสร็จสบายใจเฉยเลย
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
เฮียสบายใจเฮียดูสภาพพวกผมตอนนี้ดิ
ลืมดึงบัตรเดินนายกน่าจะลืมดึงบัตร
นั่งอมทุกข์กันอะอยากแบบแต่ละคนแบบ
ออกก็กับก๊อกน้ำ
มันแก่แล้วอะเฮียดูไออีดิทมันก็จะ 30 แล้วอะ
มีเยอะแต่ละชื่อ
มันจะต้องไปกันหมดแล้วอะ
แต่จริงๆแก๊ง
แต่ยังต้องมาเนี่ย
30 ที่อะไร
เรามันก็อายุเยอะกันทุกคนแล้วนะตรงๆแล้วอะ
อืม มันแต่ละคนมาอายุเยอะหมดแล้วอะแล้ว
อืม ใช่
ถ้าต้องทำงานอะต้องทำงานกันอะ6 โมง 7 โมง8
อืม
โมงอะ
มันก็ไม่เริ่มไม่ว่างกันทุกคนแล้ว
อยากแบบทำงานเสร็จกลับมานอนดูหนังเนี้ย
ไม่ถ้ามึงจะมาเล่น ถ้ามึงจะเล่นเกมเนี้ยคือมึงต้อง มีรายได้ stream ให้มีรายได้มันถึงจะมึงจะได้เล่นแบบสบายใจไป
ใช่ใช่
แล้วถ้ามึงอยู่แบบไม่มีอะไรก็ วันๆอ่ะ
เนี่ยไม่น่าสุ่มเกิด
แล้วช่วงนี้กูรู้สึกว่ามันแบบวนลูปอะวนลูปเดิมอะ
แกอย่างเช่นป้าโอ้โห โอ้โห
ตี อุ้ม
เอามาตั้งนานแล้ว
เหมือนให้เดินเล่นครั้งสุดท้าย
ฟาร์ม
ไปอ่ะ
ตี
จริง
เหมือนกูมา
อุ้มฟาร์มอยู่
จริง
ยืนอำลาเขาเป็นครั้งสุดท้ายอะ10
อย่างเงี้ย
นาที ขอ10 นาทีที่กูจะอู้งาน
มันก็ดูดิตั้งแต่เข้ามาคือ เราทำอะไรมาถึงฟาร์ม ตี อุ้ม แล้วก็ไปฟาร์ม
พี่จุดานมึงชิวเนาะไม่ไปตีหรอก
กูรู้สึกมันวนไงกูเลยแบบเบื่อละ
จุดา
ไม่ได้เพื่อนกูโดนอุ้มกูทำอะไรไม่ได้
กี่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
โอ้จุดา
เท่าไหร่แล้วจุดา
สี่50คือได้ไม่ได้50หรอมั้ง
ได้เหรอเราอุ้มฝั่งอินเวดอุ้มไปเท่าไหร่ละ
ไม่ ยอมทัน
30ไม่รู้ถึงป่ะ29 30นี่แหละ โดนแล้วโดนอยู่เยอะเลยเดี๋ยวมา
มีกาแฟไหมขอหน่อยดิ
ไม่มีแล้ววะ
311ไม่มามีปะ
กาแฟ
หนูน่าจะมี
ยูมิ ขอหน่อย 311ทำตามตรงไหนตรงนี้
กระเป๋า
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น นี่เข้าคุกเลยนะ
เป็นผีจะอาบน้ำไหมวะ
ไปคุกเลยนะ
นี่เรามาคุยกับวิญญาณแล้วนี่
ไอเกณฑ์รถจะลบ
นาทีหนึ่งตั้งนาทีหนึ่งพี่
60
โอ้โหโอ้โห
ไปพอผ่านไปนาที
พี่พูดแต่หนูตกใจเลยหนูกำลังจะวิ่งไปเลย
ไอเววิ่งไอเววิ่งคนแรกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องวิ่งละ เอ้ยไม่นะ
ลาเอ็กซ์สิกที
พี่เอ็กซ์จะไม่เขียนพฤติกรรมให้หนูจริงๆหรอ
ลา
ไปคุยตรงนู้นไหม
อุ้ยเดี๋ยวจะไปยืนข้างเฮียเอ็กแล้วก็ ถ่าย story แล้วก็ลงลาเทเลสที
ได
ลาก
ปัญ้ญาอ่อน
ก่อนไอ้เดโชคดี
าร เฮียไอ้ทั้งมีความสุขมากเลยเฮียผมเชื่อแบบนั้นไอ้ทั้งยังอยู่อ่ะ
พี่ทางก็บินไปแล้วอ่ะบินแบบไม่ได้ร่ำลา
มันคงแบบ มันคงสะใจแบบที่สุดในโลกเฮียที่เฮียมันเห็นเฮียตายอะ
เออ
ไอ้ทั้งอ่ะ มันรอเวลานี้มานานขนาดไหนเฮียรู้ไหมวันหลังวันที่มันจะโค่นบัลลังก์เฮียเอ็กอะ
ส่งด่วนดูไม่ส่งได้ไหมกูขอร่ำลาเขาก่อนได้ไหม ขอเวลาร่ำลาเขาหน่อยกูว่าน่าจะคุยกับเขาประมาณ10 นาทีสุดท้าย10 นาทีสุดท้ายของชีวิตของหัวหน้าอะหัวหน้า ต้องเรียกอะไรอะบอสเหรอของบอสกูเนี่ย นี่ แต่แค่ไม่ได้ใช้นามสกุลเดียวกันเท่านั้นเอง
ไปยังวะไอ้ติดไป
เหนื่อยชิบหาย
ติดไปแล้วเหรอออกตู้ไปแล้วเหรอ มันชื่อมันอะไอ้ติดอะ
อะไรนะ เออ
เออมันเออเว้ย
อืม
เว้ยชื่อมันเอออะออกตู้ไปแล้วเหรอ
ตู้นู้นเปล่า
ตู้นู้นมั้ง
ไม่ไม่เห็นแล้วแล้วออกไปละ
เขาอยู่แต่ตู้นู้นกัน
แล้วออกไปละ พอมันไม่เห็นแล้วอะ
เฮียดูดี เฮียดูดี
อะไรดูอะไรคี ฮะ
ผมใส่ผ้าปิดปากไว้อะไรเฮียจะ อีดิทด้วยนะ
หนูไปสักตามเฮียได้ไหมนะที่แก้มที่มือ
อันนั้นไม่ได้ตัก เตือน
เอ้ย เอานิวมาวะ
เย่ โอนิวไอแฮป
อาจารย์
ไอ้เหี้ยมาถึงก็ขำเลยอะดูเหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮีย กูเศร้าไม่ลงอ่ะ
มึงปล่อยให้ทักสะใจคนเดียวเถอะมึงอย่าสะใจเลยเรื่องนี้
กูเศร้าไม่ลง
ตายสนิทตายแบบตายไม่มีวันกลับมา
ขอขอ ขอได้ไหมอะสร้อยอยู่ที่คอ
ด่าเยอะๆฮะฮะไอเอ็กมึงทำอะไรกูได้ฮะทำอะไรกูได้ ไอเกเรดิไอเอ็ก มันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ยมันหมดยุคของเอ็กแล้วเว้ยมันยุคอเกนนะเว้ยรู้จักเปล่า
อ่ะถูก
มึงมีอะไรจะขอไหม
แต่กู
ขอมันเลย
ว่าเกมนี้กูก็สุดหมดทุกอย่างแล้วนะ กูไม่เหลืออะไรที่ต้องสุดแล้ว
ไปอย่างสงบ
ใช่ ดูมาจนสุด
ไอ้
ไม่สงบ
แล้วก็
ตายอย่างไม่สงบด้วย
ไม่สงบแล้วสงบแล้วตอนเนี้ย
งบแล้ว
อ๋อโอเค
ตาไม่หลับด้วยดิลืมตาข้างหนึ่ง
เออดูหน้าดิยิ้มอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยมีความสุข แล้วดูหน้าพวกเราดีแต่ละโตไว้เถอะ
กุมขมับนะกุมขแม
น้ำตาจะไหล
ที่ต้องเล่นตั้งแต่แบบ มีสี่คนไปทำแก๊ง แก๊งขึ้นมามี20 30 40 60 80
จบร้อยอะครับ
มาอยู่ในเมือง
อืม
มาอยู่ในเมืองระดับต้นๆของ
คุณก็คือจบแล้ว
FiveM
อย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็เคยขึ้นอยู่จุดสูงอยู่นะ
ได้มาอยู่เมืองต้นๆของ FiveM ได้ไปอยู่แก๊งที่เป็น เบอร์หนึ่งของเมือง มันไม่รู้ว่ามันสุดแล้วสำหรับกู แต่กูก็จะไปสุดข้างนอกละตอนนี้ บอกเลยคี
แล้วเฟซตีปิดไหม เฟซตีปิดไหม
ไม่ ปิดจะเดี๋ยวจะ
จะเอาลงฮะ
มาลงโม้อวดความสุขข้างนอกให้ดู เดี๋ยวจะเปิดไว้กันได้แล้วก็มาลง story แบบความสุขข้างนอกให้ดูว่ากูมีความสุขขนาดไหน
ใช่ทำบุญปล่อยปลา
มีความสุขก็ดีแล้ว
ให้ปลาดิ ยังไม่ได้ปล่อยปลาดิ
เออดิทำบุญปล่อยปลาปล่อยเต่าอะนะ มีคนถ่าย story ให้นะ
ขอโทษนะคะคุณผู้ชายแก๊งไหนอ่ะ
ฮะ
นะ
คุณแก๊งไหนคะเนี่ย
ผมเหรอ
เอ้ย
คนตายค่ะคนตายคน
ใช่
ตาย
เนี่ย
ตายที่ยังมีลม
คนตาย
แก๊งนี้
หายใจอยู่
ขอบคุณค่ะ
คนตายครับ
อีก3 นาทีใครจะไปรับกูนะให้มาไปรับกูต้อง
เอาเรียกแท็กซี่มาดิ
สี่
มีตังค์จ่ายเหรอ
บริการฟรีส่งวิญญาณโลกในไป
สี่ ตัง
มีอยู่อีก 600,000
ปรโลกครั้งสุดท้าย
เอาเนี่ยมรดกแสนเนี่ยไลน์มาดิ
เหลืออยู่ 600,000วะคีเหลืออยู่600,000วะ
เอาดิ
เอาปะ
เอาดิ
เก็บไว้อมเฮียเก็บไว้อม
ไม่
478
อมอะไรอม
ยังก็ได้
จะเอาไป
478
ถามจะเอาไปทำเฮียอะไรวะตอนเนี้ยฮะตังค์เนี่ย
อ๋อ อ๋อไปเอาตังแก๊งไง
478
หมดนี้ก็ไปแล้วไอ้เฮียเสร็จตรงนี้กูไปแล้วกูพูดเลยนะกูไม่สนใจใครเลยด้วย
เอาไปตังแก๊งไง
GX ได้บอกไว้ไม่เห็นต้องสนใจใครเลยใช่ป่ะเฮีย ทิ้งแม่งให้หมดเลยชี้แก เออว่าเกณฑ์ทิ้งแม่งให้หมดเลยไหมไออีดิทไหมเราคุยแค่ตรงเนี้ยทิ้งแม่ง
เออ
ไม่
ทุกตรง
ตายหมดอะตรงเนี้ย
ถ้ามึงยังสนุกหรือว่ามึงยัง
กูบอกไปแล้ว
สนุก
กูบอก
สนุก
อะไรเฮีย
ไปแล้ว
อะไรสนุกคืออะไรคือความสนุกวะ
กูหมายถึงคนอื่นว่าถ้าพวกมึงยังสนุกหรือว่ามีความสุขอยู่อะมันก็เล่นไปตอนที่มึงยังเล่น
อ๋อโอเค
กูอยากชิลมากกว่าตอนนั้นกูอยากแบบ
ได้อะ ตอน
กูอยากชิล
ใช่ไหมอีดิทอยากชิลป่ะ
ตอนที่มึง
กูไม่อยาก
ตอนที่มึงยังเล่น
แกล้งแล้ว
ไม่หมายถึงว่าตอนที่มึงยังเล่นเกมได้มีความสุขกับมันยังแบบเออยังมัน
แต่หมายถึงเกมอะไร
ก็อยู่ไปก่อน
เออจริงจริง
แต่ถ้าวันไหนมึงไม่มีความสุขแล้วเนี่ย มึงก็ต้องควรคิดแล้ว
จริงจริง ไม่มีเลยตอนนี้ความสุขกับกลัวไม่เหลือเลยความสุขอะ
สำหรับกูอะมันกูก็ยังมีความสุขอยู่นะ ที่เล่นเกมอะ
นั่นดิ
แต่แค่
ซาเบตไปใหม่ดีไหมอะ
กูว่ากูแบบสุดแล้วพอแล้ว กูอยากไปแบบมีความสุขข้างนอกอยากไปสุดข้างนอกบ้าง แต่จะลงให้อิจฉานะในเฟซไอซี
เออกูไม่เข้าแล้วไม่ดูบล็อก
โอเคนะ
เนี่ย บอกกันดีกว่า
กี่นาทีอะนาทีเดียว
หนูนี่ห
นาทีเดียว
นู เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รับเคมทำอะไรเนี่ยเพื่อเอามันยืนอำลาพี่เนี่ย
หิวอะไปเลี้ยงโมโมเลยดิ ยังไม่ได้กินเลยอะตั้งแต่วันนั้นอะ
อืมเอาดิ
ไปดิไปดิไปด้วยได้ปะ
ไม่เห็นนะดิไม่เห็นเลย
ไปเด็ก
ไหนดิ
เดือนหน้า วันเลย
เขาคงคิดว่ากูเศร้ากันแน่เลยอะแต่กู
yes yes
yes yes
yes
<laughs>
มีความสุขไอ้สัตว์มีความสุขเอาไปแล้วไปแล้ว
เอา ไปเร็ว
ต่อไปคิวกูมึงมาส่งกูแบบนี้ด้วยนะ
อ่า
มาส่ง
ไปแล้ว
สรุปว่าอยู่ในตู้กันหมดอะตอนท้ายอะ
อืม
รอเลย
รอดูว่ามันจะจบยังไงเนี่ย
อืม
แล้วส่งมายังมิ
เป็นกำลังใจให้พวกพี่เสมอเว้ย ยัง ไม่รู้ตายหรือเปล่านะ
ยังไม่ตาย
อ๋อยังนะ
ยังอยู่
มาส่งมาแล้วส่งมาแล้วไปรับไหมขึ้นรถกลางผมไหม
ที่ไหนอะ ไปดิ เอารถไปไหนอะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนนะครับพี่มีพี่จะ